สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกรรชัยฝากถึงดาราจากกรณีสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาพุ่งสูงอีกครั้งจากสถานบันเทิงในกรุงเทพมหานครที่ได้กระจายไปหลายจังหวัดอย่างรวดเร็วต่อมาทางด้านทีมจัดงานอีเวนต์คอลเลอร์ที่ภูเก็ตได้ประกาศว่ามีคนที่ติดมาร่วมงานดังกล่าวและก่อนหน้านี้ก็เคยไปสถานบันเทิงในกรุงเทพจึงขอให้ผู้ร่วมงานทุกคนนั้นเช็คตนเองหรือกักตัวซึ่งต่อมาชาวเน็ตก็ได้จับโป๊ะดาราหลายคนที่ได้ไปงานที่ภูเก็ตนั้นไล่ลบรูปทิ้งไปแล้วทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักล่าสุดวันนี้ เจ็ด เมษายน หกสี่ ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางด้านหนุ่มกรรชัยได้พูดถึงกรณีดังกล่าวฝากถึงดารารุ่นน้องทุกคนว่าคุณต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมซึ่งบางคนพอไปงานที่มีคนติดไปอยากกลับไปลบรูปมันไม่ได้ช่วยอะไรและยิ่งจะถูกด่ามากขึ้นมันแสดงถึงเจตนาไม่รับผิดชอบต่อสังคมถ้าคุณถ่ายรูปลงไปแล้วก็ลงไปถ้าจำเป็นต้องกักตัว สิบสี่ วันก็ต้องทำทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎถ้าคุณไม่ทำชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไม่ทำเหมือนคุณเป็นนักแสดงดาราอย่าทำให้คนเขามานั่งด่าได้เพราะมีกรณีศึกษามาหลายรายแล้วอายเขานะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ